รู้อยู่ตรงนี้ เพราะไอ้การระลึกรู้ตรงนี้ถ้าเราถ้าเราควบคุมการระลึกรู้ได้เราก็จะไม่รู้ข้างนอก ทั้งนั้นวิธีการทำจิตให้มันอยู่เข้าสมาธิง่ายที่สุดก็ต้องอาศัยน้ำเย็นเป็นตัวช่วย เพราะน้ำเย็นเป็นตัวช่วยเพราะน้ำเย็นมันรู้สึกได้แล้วน้ำเย็นมันรู้สึกได้ไม่พอมันยังหยุดได้ด้วยเพราะมันหยุดได้เพราะเพราะน้ำทุกหยดมันลงถึงกระเพาะหมดทุกคนนะแต่มันไม่ยังไม่ออกช่วงน้ำเย็นไม่ออกเท่านั้นน่ะเราก็ดูความเย็นของมันนะดูความเย็นดูดูดูลึกรู้ลึกรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไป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 เรื่อยๆนะ ไอ้ตรงนี้ ความรู้สึกตรงนี้ไม่เกี่ยวกับลมหายใจ ความรู้สึกตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวกับต้องพุทโธ เพราะน้ำเย็นอ่ะมันชัดกว่า มันชัดกว่าเพราะมันเย็นถึงท้องเลยฮะ ถึงท้องน้อยเราเลยนะบางครั้งถึงนู้นเลยนะ เราก็พยายามนึกอยู่งั้นนึกดูเรื่อยๆดูเรื่อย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  นะพอเราหลับตานี่มันสะดวกขึ้นพอเราจะได้ระลึกรู้ตรงนั้นให้เต็มที่เลยฮะ นะให้เต็มเปี่ยมเลยฮะ ตอนนี้เราก็รู้อยู่เนี่ยเรื่อยๆไป เรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไป นึกไปนึกไปเรื่อยๆเอาจิตไว้ตรงนั้นน่ะตรงความเย็นสุดท้าย นะ เอาจิตเราอยู่อยู่อยู่ไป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 ไปเรื่อยๆนะ จิตเป็นหนึ่งนะคิดเท่าไหร่ไม่รู้หยุดคิดถึงจะรู้แต่ต้องอาศัยความคิดถึงรู้รู้อะไรรู้ว่าหยุดแล้วมันไม่เกี่ยวกับลมหายใจนะ เออไม่เกี่ยวเลยฮะมันจะรู้อยู่ของมันตอนนั้นเองฮะ อ่าแค่นั้นแหละเย็นๆนั่นเองตอนนี้เราคิดไปข้างนอกไม่ได้เพราะเราจำข้างในแล้ว อ่าเออเอาคุณแม่จะกลับแล้วเหรอ ฮะ อ่ารู้จักกันเนี่ย อ้าวพ่อพ่อมาดิพ่อมาอ้าว
พูดจะนั่งเลยค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ยจะมากราบลาเฉย
เออ เออเฉยไม่ได้ เฉยไม่ได้เออ อ้าวเจริญพรนะ อ้าวพ่อมาดิ
นั่งนี่ด้วยกันนั่ง
เอาเก้าอี้เลย เออไม่ไหวแล้วเออเออ เออเออ
เออเมื่อกี้
เออดึงดึงออกก็ได้ดึงออกเนี่ยโต๊ะนี้ดึงออกเลยมัน อันนี้เลยมั้ย โต๊ะนี้ดึงมาหมดเลยมั้ย
เอาออกมานี่เลยดีกว่า ขอยกออกข้างนอก
นะคะ
โคตรหลวงศิษย์หลวงปู่ดูล ไม่เคยทำหลวงปู่ดูลเลย นี่พูดปุ๊บต้องทำปั๊บ เอาเลยฮะ
พูดพูดต้นปีนะพระอาจารย์
ใช่เพิ่งมาทำตอนนี้เพราะมันไม่มีเจ้าภาพถ้าคุณแม่เป็นเจ้าภาพพูดนั้นทำเลย คือพูดแล้วต้องเป็นเจ้าภาพด้วย เออถ้าเป็นเจ้าภาพจะมาโอ้ยทำได้ทั้งวันทั้งคืน ไม่มีปัญหาจะไม่มีเจ้าภาพสบายเลยฮะ คือคุณแม่เขาก็ไปฝึกน้ำเย็นเหมือนอาตมานี่แหละ ไปฝึกอย่างเงี้ยเพราะอันนี้มันเป็นโอกาสเพราะเราถ้าฟังเทศน์ฟังธรรมเราฟังมาเยอะแล้วแต่เราจะหาจิตเราอยู่ยังไง มันหายากคุณแม่ ต้องหาน้ำเย็นเป็นตัวช่วย น้ำเย็นเป็นตัวช่วยเท่านั้นเองมันล็อกเราไว้เลยฮะเออไม่ไม่เกี่ยวตาหูจมูกลิ้นกายใจตะวันไม่เกี่ยวเลย มันจะรู้อยู่ตรงนั้นน่ะอ่าตอนนี้เราจิตเรารู้ตรงนั้นปั๊บจิตเราก็ไม่ออกนอก อ่าเราก็จะมีความสุขอ่ามันมีความสุขกับผู้รู้เพราะมันไม่มีอะไร จิตเราไม่มีอะไรเลยฮะส่วนมากถ้ามีอะไรคือไม่ใช่จิตแน่นอน นะเพราะจิตเราไม่มีขันธ์ ขันธ์มันทำปรุงแต่ง ส่วนมากเราไปเอาขันธ์มาภาวนา มันก็เลยปรุงแต่งไปทั่ว ถ้าถ้าจิตของเราถ้าจิตมันหยุดปั๊บขันธ์ไม่มี มันแค่รู้อยู่ถึงเท่านั้นเอง ความรู้ตรงนี้ปรุงแต่งก็ไม่ได้ด้วย มันจะรู้อยู่นั่นนะถ้างั้นการภาวนาตรงนี้ถ้าจิตเราอยู่ตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเข้าใจสิ่งสำคัญที่สุดคือว่า ถ้าเกิดจิตเราอยู่ตรงนี้เราก็ถามตัวเองได้เลยว่า ถ้าความเย็นๆเนี่ยกิเลสเราเคยว่า ปัญหาที่สุดคนภาวนาว่ากิเลสเยอะ และภาวนาไม่สงบใช่ไหมจิตฟุ้งซ่านจิตไม่ยอมหยุดเลยใช่ไหมปัญหาที่สุดแต่ตอนนี้จะเจอน้ำเย็นปั๊บอ่ะมันมีไหมไอ้ฟุ้งซ่านนั่นน่ะ มันจะไม่มีใช่ไหมเพราะมันเย็นอยู่นั่นเองเพราะจิตมันเข้าในถ้าจิตเข้าบ้านเมื่อไหร่อ่ะมันจะไม่ฟุ้งซ่านหรอก มันจะอยู่ข้างใน ในจิตเราไม่มีรูปร่างอะไรหรอกไม่มีผู้หญิงผู้ชาย มันเป็นความรู้สึกเฉยๆฮะอ่าเฉยๆนั่นอ่ะมันรู้นั่นแหละถามว่า คิดไปที่อื่นได้ไหมไม่ไปฮะ แต่ก่อนสมองเราหลับตาปุ๊บมันจะไปนู่นไปนี่ไปนี่เลยแต่นี่ไม่ไปมันล็อกไว้ ถามมันล็อกไหมไม่ได้ล็อกมันตกหลุม ตามภาษาโลกเขาเรียกตกหลุม ตกหลุมหลุมหลุมทำหลุมธรรมะเนี่ย คือที่อาตมาสอนเงี้ยเหมือนขวด ส่วนมากที่เราภาวนาเนี่ยเราจะมาเอาสติเรามากดกับขวดไว้ มันหลุดบ่อย หลุดบ่อยแต่หลวงปู่ดูลเนี่ยท่านฉลาด ท่านเปิดฝาขวดนี้ ท่านเทลง เทเสร็จแล้วเข้าใน และจิตท่านก็เลยอยู่ข้างในไม่ออกนอก เออมันอยู่ข้างในมันไม่ออกนอก ตอนนี้คิดไปข้างนอกก็ไม่ได้ เหมือนโยมตอนนี้อาตมาต้องเอาน้ำช่วย ถ้าไม่ใช้น้ำช่วยโยมมันจะเข้าในไม่ได้ ตอนน้ำช่วยตอนนั้นมันอยู่ข้างในเลยฮะมันจะไม่ออกข้างนอกคิดไปยังไงก็ไม่ไปเพราะมันอยู่ข้างในแล้ว เนี่ยอยู่ข้างในถ้างั้นเราอยู่ข้างในจะปรุงแต่งใครก็ไม่ได้มันอยู่นี่แหละ ถ้างั้นหลวงปู่ดูลองค์เดียวว่าจิตทรงออกนอกเป็นสังขารเขาเรียกจิตทรงนอกเป็นสมุทัยสมุทัยคือกองสังขารจิตเห็นจิตแจ่มแจ้งเป็นมรรค จิตเห็นจิตแจ่มแจ้งเป็นมรรคผลนั้นเกิดจากจิตเห็นจิตแจ่มแจ้งเป็นนิโรธคือความดับแจ่มแจ้งโยมคือจิตอยู่ข้างในฮะ เหมือนน้ำเย็นเนี่ยชัดเจนไหม นั่นแหละแจ่มแจ้งชัดเจนแจ่มแจ้งคือชัดเจน ผลนั้นเกิดจากจิตเห็นจิตแจ่มแจ้งเป็นนิโรธคือความดับทุกข์และเราถามว่าตรงนั้นมีทุกข์ไหม ไม่มีใช่ไหม มันไม่มีทุกข์เลยถ้างั้นเราต้องตั้งจิตตรงไหนไม่มีทุกข์เอาไว้ตรงนั้นเลยไอ้ที่ทุกข์ไม่ต้องเอามาหรอก เออทุกข์ไม่ต้องเอามา ตอนนี้จิตมันจะอยู่ข้างในจะไม่ออกนอก มันจะอยู่เนี่ยมันจะออกมันออกไม่ถูกมันออกไม่ถูกเพราะจะออกไม่ถูกเพราะอะไรเพราะมันเข้าข้างใน ถามว่าออกได้มันออกไม่ได้ มันออกไม่ได้ที่ออกได้คือออกมาข้างนอก ถ้าออกมาข้างนอกไม่เข้าในจะออกได้เลย แต่ถ้าอยู่ในขวดน้ำยังเทไม่เห็นออกเลยอะ ใช่ไหมไม่เห็นออกเลยฮะ ทำไมไม่ออกเพราะมันอยู่ข้างใน นี่ก็เรียกจิตเข้าใน จิตที่เป็นสมาธิจิตอะสมาธิจิตจิตนั้นต้องเข้าใน ไม่ใช่เรามาต้องระวังหูได้ยินเสียงได้นี่ไปต่างๆนานาเสียงกินรสเครื่องสัมผัสโอ้ยเยอะเกินไปไม่ไหวน้องดูจิตอย่างเดียวดีกว่าแหมกินไม่เผ็ดได้ยังไง พระก็เผ็ดเหมือนกันเออพระบอกโยมเผ็ดก็ไม่ได้นะต้องจืดเนี่ยลองพระฉันจืดสิเรียกหาน้ำปลาทีเลย <laughs> เออสอนโยมให้หมดกิเลส พระสอนโยมให้ไม่เหลือกิเลสเลยนะหมดเลยไม่เหลือเลย สุดท้ายกิเลสก็เหลือแต่พระ <laughs> กิเลสเหลือแต่พระโยมหมดแล้วโยมหมดเลยฮะ เนอะแต่งั้นอาตมาจะไม่สอนให้โยมตัดกิเลสอย่างคุณแม่คุณนันทาอาตมาจะไม่สอนเรื่องตัดกิเลสเพราะอาตมาเจอตอนอาตมาบวชใหม่ที่จังหวัดสุรินทร์อาตมาภาวนาเป็นอาตมาสอนใครบอกโยมตัดกิเลสเลยยายยายให้ตัดกิเลสเลยอย่าไม่ฆ่าตัดกิเลสให้หมดเลยยายวันนั้นแกตัดกิเลสบาตรแกก็ไม่ใส่ บินมาถึงบ้าน บอกว่ายายไปไหนอยู่ในห้อง เอาแล้วทำไมยายไม่ใส่บาตร ไปเรียกยายมาหน่อยยายแค่บอกไม่มีกิเลสแล้ว โอ้โหยายเป็นไม่ได้ ทางนั้นยายไม่ต้องตัดแล้ว ก็อาจารย์ก็บอกให้ตัดฉันก็ตัดเลยอ่ะ ไก่เคยทอดก็ไม่ทอดให้แหละเคยต้มให้กินก็ไม่กินแหละปลาทูเคยทอดก็ไม่ทอดเพราะทอดปลาทูก็กิเลสต้มไก่ก็กิเลสหุงข้าวก็กิเลสอะไรกิเลสหมดมันไม่ต้องแล้ว เจอที่สุรินทร์บวชใหม่โยมว่ายายที่ใจถึงสงสัยเหมือนคุณแม่ สุนันทาบ้างใจถึงนี่ไหม เล่นหมดกิเลสเลย หมดกิเลสก็ไม่ทำบุญเลยไม่เอาตั้งแต่นั้นอาตมาจะไม่สอนใครหมดกิเลสไม่ให้ไม่ให้ฆ่ากิเลสแน่นอนถ้าฆ่ากิเลสอาตมาอดแน่นอนฮะเพราะกิเลสมันหมดตอนนี้ก็บริจาคก็ไม่ได้ เอาเงินทำบุญก็ไม่ได้กิเลสใช่ไหมอันนู้นก็ดีเลยโอ้ยลุงแต่เยอะอดตายเลยเดินกลับสุรินทร์พอดีเลยไม่ต้องขึ้นรถแล้ว นั่นก็เลยนี่ไปก็เลยตั้งแต่นั้นก็ไม่ได้คือบางคนมันเข้าใจอย่างนั้นนะฮะ แต่งั้นการภาวนาน่ะทำไมคิดว่าหลวงปู่ดูลเนี่ย อาตมาคิดว่าสุดยอดจริงนะ เพราะหลวงปู่ดูลนะทำให้เราเป็นพระได้เลยฮะ ถ้าอาตมาไม่เจอหลวงปู่ดูลโอกาสที่อาตมาจะสอนตรงนี้นะจะเอาอะไรมาสอนตรงนี้ สอนไม่ได้หรอกเพราะมัน ไม่มีใครสอนนะ นี่เราเจออาจารย์เจอเจออาจารย์เป็นนะ เราก็เป็นเหมือนอาจารย์ก็เลยมาสอนได้ นี่เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้เองแต่ว่าจิตหลวงปู่ไม่ส่งออกนอกเป็นไง ไอ้จิตเห็นจิตแจ่มแจ้งเป็นมรรคผลก็จะจิตแจ้งแจ่มแจ้งเป็นนิโรธคือความดับทุกข์เป็นไง เนี่ยหลวงปู่ต้องบอกด้วยนะว่ากิเลสนะนะท่านเยือนกิเลสมีเยอะยิ่งดีนะ ท่านบอกกิเลสจะไปตัดมันนะมีเยอะๆยิ่งดีเลยนะแต่ไม่ใช้ มันก็ตาย โอ้ยคำพูดตรงนี้นะคำพูดเฉียบขาดนะ ไม่ใช้มันก็ตาย เอาแล้วไม่ใช้หลวงปู่ก็ไม่บอกว่า จิตที่ไม่ใช้กิเลสจิตอยู่ตรงไหนเอาต้องอยู่ตรงน้ำเย็นใช้ไหม ไม่ได้ใช้เลยนะแต่หลวงปู่ไม่ยอมบอกให้เราค้นหา เราก็เลยค้นหาเจอก็เลยให้พวกเราให้เจอเจอเหมือนหลวงพ่อบ้างว่าเออไม่ใช้มันจริงๆนะ ไม่รู้จะใช้มันทำไมอ่ะเพราะจิตมันหยุดแล้วอ่ะ น่ะหลวงปู่ดูลบอกไม่ใช้มันก็ตายแล้ว ก็เหมือนคุณแม่บอกว่าเออลูกโมโหใช่ไหมถ้าคุณแม่ไม่ใช้กับลูก มันก็ตายไม่ใช่ลูกตายนะคือใจคุณแม่คิดถึงลูกมันตาย ตายเพราะอะไรอ่ะเพราะไม่คิดถึงมัน มันก็ตายแล้วเออมันตายใจอ่ะ ใช่ไหมนั่นเองอ่ะลักษณะจิตอ่ะเพราะตรงนี้มันมันลึกลับกับคุณแม่เพิ่มไม่ได้นะ เพราะการคิดถึงลูกอ่ะถึงสมบัติทุกอย่างเนี่ย พออาตมาคิดดูแล้วนะ นานๆนี้ยังแก่ไปนะ ทุกอย่างมันจะมาหมดคุณแม่มันจำแม่น มันจำมันมามามานั่งคิดคนเดียวนอนคิดคนเดียวนะบางครั้งปวดหัวนะต้องไปเข้าโรงพยาบาลนะแต่ลูกก็ไม่รู้เพราะแม่คิดถึงลูก ใช่ไหมลูกไม่เคยรู้หรอก เพราะลูกจะรู้ตอนลูกมีลูก ถ้าลูกไม่มีลูกลูกจะไม่รู้ นะทางนั้นอย่าไปทำให้แม่คิดถึงเรามากๆเดี๋ยวเรามีลูกเราก็จะคิดถึงลูกมากเหมือนแม่เลยแหละ ทางนั้นอย่าไปก่อมันเลยฮะ เออจะไม่ถ้าก่อเมื่อไหร่อ่ะคนมันเกิดมา มันเกิดมาถึงตัวเราด้วย เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาทางนั้นจะไปไปไปจะไปทำมัน เนี่ยถ้าแม่คิดถึงนี่ก็อย่างแม่อาตมาไม่เหมือนใครใช่ไหมแม่อาตมาเป็นคนใจเด็ด แต่แม่อาตมาก็ถามว่า นะลูกรักแม่ไหมอาตมาก็รักเนี่ยจะแม่อาตมาใช่ไหม ไม่รักได้ไง เนี่ยรักแม่แม่ถามว่ารักแม่ไปทำอะไร ก็พาแม่ไม่รับมาใส่บาตรเหมือนอย่างคุณแม่เงี้ยมาใส่บาตรมาทำบุญ แม่บอกว่าร่างกายที่เอามาทำบุญของฉันทั้งนั้นน่ะ ว้าว ลูกไม่ได้ให้สักบาท ขาก็ฉันนี่แหละให้ ก็ถามว่าลูกเคยให้แม่ไหม เพราะสมบัติแม่ไม่มีโอสมบัติลูกไม่มีใช่ไหมคุณแม่ ก็คุณแม่ให้หมดเนี่ยเนี่ยอันนี้แม่เอาให้อย่างนั้นน่ะมือก็ให้ เออแม่พูดคำเดียวว่า ถ้าแม่ต้องการใช้ใช้ร่างกายของแม่น่ะลูกจะให้ไหม โอ้โหแรงเว้ย แรงเว้ยทางนั้นแม่ใช้รีบไปเลยฮะ พ่อของแม่เลยไม่ใช่ของลูกนี่เออแม่บอกเอ้ยนี่มาเดี๋ยวนี้โอ้ยไม่ไม่ไม่ว่างหรอกแม่ติดเพื่อน ห่วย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  ถ้ามึงรู้ติดเพื่อนกูไม่ให้เกิดหรอกใช่ไหมเออ แม่บอกว่าจะใช้แต่มาก็เลยปฏิเสธแม่ไม่เป็นอ่ะเพราะแม่บอกของฉันฉันหมดนี่จมูกแกนั้นไม่ใช่จมูกจมูกหลวงตาเยือนที่ไหนฉันให้เนี่ยลูกกระตาให้หมดอันนี้ก็ให้หมด เออว่าจะจะเป็นเป็นสมบัตินี่ที่ไหนได้เป็นสมบัติของแม่หมดเลย แต่งั้นแม่ขออย่างเดียวแม่จะใช้ร่างกายที่สมบัติที่แม่ให้ไปเนี่ย บางครั้งบางคราวไม่ใช้ไม่ไม่ใช้ตลอดไปนะ ตอนแม่ต้องการใช้ ให้แม่ใช้บ้างแค่นั้นเองเออใช่ไหมให้เคยแม่ใช้ไหม เออใช่ไหมเคยให้แม่ใช้ไหม
ใช้บ่อยครับ
ใช้บ่อยเหรอไม่ใช่คนอื่นใช้มากกว่าแม่เหรอ เออให้คนอื่นใช้มากกว่าแม่ เออใช่ไหม ตอนนี้คุณแม่ น้ำแข็ง นะจะทำอะไรกับอาตมาบ้าง อาตมาจะเปิดให้ เออจะทำถนนก็ได้ ตารางเมตรละสามร้อยจะลาดยาง คุณแม่สุนันทาไปเห็นแล้วจะไปหลวงพ่อเมตตาข้างบน ตอนนี้กำลังจะลาดยางแล้ว อาตมาหาแล้วได้แล้ว หนึ่งล้านแต่เขาเอาสี่ล้านสี่กิโลกิโลละล้าน แต่ตอนนี้อาตมาก็เก็บหอมรอมริบแถวนี้เมื่อกี้ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ได้กี่ตารางเมตรก็ไม่รู้ ก็หาเก็บเนี่ยฮะ ก็มาหาเก็บอย่างเงี้ยเพราะจะเก็บใหญ่ๆก็ไม่มีใครให้ใช่ไหมจะให้คุณแม่ใหญ่เลยอ้าวคุณแม่บอกลูกกูให้ล้านหนึ่งแกก็ไม่ให้หรอกเออเพราะล้านหนึ่งไม่ใช่ธรรมดา ใช่ไหมจะให้คุณแม่ให้ล้านหนึ่งคุณแม่ก็ไม่ให้อย่างน้อยคุณแม่ก็จะให้สักหมื่นสองหมื่นหรือห้าหมื่นจนแสนก็ยิ่งดี เออใช่ไหมถ้าแสนหนึ่งอาตมาก็เดินเบา ใช่ไหมเบาเพราะอะไรเพราะได้รวบรวมได้เยอะคุณแม่ให้เท่าไหร่อ่ะ
เอาไหน ท่านบอกว่าให้โยมทำไอ้นั่นไง
ไอ้นิดเดี๋ยวพี่กลับไปบ้านแป๊บผมมา
รอหลวงตาหลวงปู่อ่ะ
เออหลวงปู่
รอหลวงปู่ดุลน่ะ
เดี๋ยวไปดูพระที่กรม
ใช่
แล้วงบเท่าไหร่ล่ะคะ
มีเทพหกองค์
งบไม่แพง
กี่องค์
หลวงปู่ดูล
เดี๋ยวไปเอาพระด้วยเออ
กี่องค์
องค์เดียว
ไปหากลับแป๊บ
เออในในท่านว่าท่านจะเอาไปทุกทุก
นิดยังอยู่ใช่ไหม อยู่ไอ้
โอ้ถ้าคุณแม่เอาหมดก็ยิ่งดี มันแพงเกินไปถ้าเดี๋ยวไปคุยกับเขาก่อนจะหลายองค์เขาลดไปเท่าไหร่แต่องค์เดียวก็ประมาณแสนห้าอยู่แม่
มาก็คงลด ไม่ถึงนะพระอาจารย์
เออใส่ทอง
ใหญ่ขนาดไหนอ่ะ
ทองทั้งหมดนะให้
แม่องค์ขนาดไหนอะคะ
ก็เท่าองค์จริงมั้ง ที่เขาทำเออ
ถ้าองค์จริงก็จะแพงไปแล้วมั้ง
ก็เท่าองค์นี้เป็นใครเขาบอกเอ้า หลวงปู่ดูลแล้วหลวงปู่ดูลอยู่ที่ไหน นั่นอยู่กุฏิหลังนู้น นี่รูปนี้เหรอ ยังยังมีชีวิตอยู่เหรอเขาบอกมี
อืม
เป็นรูปแรกที่เราเห็น
ยืนหรือนั่งนะ
เออเหมือนหลวงปู่มาก
ยืนยืน
ไม่ใช่ตอนนี้ไปอยู่ที่เขาถวาย ที่รูปทำมาเขาหลังจะไม่เหมือนเท่าไหร่ทำยังไงก็ รูปนั้นอ่ะทำให้อาตมาเป็นพระ อาตมาก็เอารูปนั้นอ่ะรูปหลวงปู่ดูลรู้ธรรม เออมาทำนะ เออเลยมาทำเลยนะ